เป็นไรวะ น่าคิดเครียดนะเนี่ย รถหายเหรอ หรือว่ามีเมียมีชู้เป็นทอม
เดี๋ยว
ทำไม
กูแค่มองวิว
วิวเหรอ
รถไฟฟ้า ป้ายสยามพารากอน เดี๋ยวกูผลักมึงตกเลยไหม
ฮะ
ไอ้ สวัสดีคุณผู้ชมก่อน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Zonn รายการที่เราจะไป
ส่วนทุกที่เมื่อมีงานครับ
วันนี้เราจะทำตัวหรูหรา
สุภาพ
เรียบร้อย
และมีสกุล
ไม่สะทุน
ฉ่อย
พอเถอะ
พอเนาะ
เราเป็นแอร์โฮสเตสกันหรือ ตอนนี้เราอยู่งานไหนครับ
เลิกขายมือเถอะอ่าตอนนี้เราอยู่กันที่งาน Toyota Fortuner นะครับ
ครับเซ็นทรัลแกในเซ็นทรัลเวิลด์ไง
ครับ
ก็ต้องหรูๆ ดูดี
เหรอวะ มึงใช้การแต่งตัวแล้วด้วย
นั่นดิ พอดีว่าพิธีกรตุ้ยขึ้นนะครับ ก็เลยต้องใส่กางเกงอย่างนี้นะฮะ ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าเราเข้ากันแบบหรูๆ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ขอให้ขอเรียนเชิญทุกท่านไปชมภาพบรรยากาศณบัดนี้ The Open Door is a blessing
โปรด โปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวลงจากรถ
เอาละครับ นี่คือภาพบรรยากาศของงาน Toyota Fortuner นะครับผม หลังจากที่มีแสงสีเสียงวิ่งฟังวิ่งว่างเปิดตัวมานะครับผมอลังการ
อลังการเลยทีเดียวนะครับ
นะฮะ
และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการ Zonn นะครับ ติดตามพวกเราได้ที่โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram CarsideTeam และ ยูทูบ ดอท คอม สแลช CarsideChannel นะครับ
แล้วก็ติดตามข่าวสารได้ที่ คาไซ ดอท เอ็น ดอท ที เอช นะครับ เอาละครับ หมดเวลาแล้ว และเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ สวัสดีครั
สวัสดีครับไปบอลชอนหิวมาก
บ เออไป
เฮ้ย อย่าพึ่ง
อะไร
อะไรอะไรเดี๋ยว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 
ทำไมทำไม
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
ยังไม่จบนี่
ทำไมอ่ะ
ยังไม่จบอะไรยังไง
จบจบอะไรอีก
จบอะไร
จะให้จบอะไรอีกพูด
จบรายการไง มันยังไม่ถึงเวลา
ไม่ถึงเวลาอะไรแล้วก็เขาเห็นรถก็ไปหมดแล้วเนี่ยขึ้นรูปสิอ่ะ
ไม่ถึงเวลาเลย อืม อันนั้นเราพูดเล่น เราไปดูตัวรถจริงดีกว่าว่าเป็นยังไงหลังจากที่เราไปกวนประสาทไปตะกี้ได้เวลาที่เราจะมาดูตัวรถจริงๆกันแล้วนะครับสำหรับ All New Fortuner เริ่มจาก
นะ เออ ครับ อ่าด้านหน้านะครับก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียม ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจาก อ่า Lexus อาร์ เอ็กซ์ แล้วก็ไฟหน้านะครับก็จะเป็น Bi-Beam แอล อี ดี สำหรับรุ่นตัวท็อปนะครับ
สว่างขนาดไหนอ่ะลองส่องดูสิ
โอ้โห
มึงอย่าเวอร์มึงอย่าเวอร์
ต่อต่อต่อบอร์ด
ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์อ่าเป็น high beam แล้วก็ daylight สิ
ครับแล้วก็ แล้วก็เป็น ก็แบบ
เดี๋ยวนะ daylight
ลากยาว
daylight เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าดวงแล้วก็จะมีลากยาวมา ตรงนี้เป็นแบบเป็นคิ้วเหมือนแบบเป็นอายไลเนอร์อีกเส้นหนึ่ง
ส่วนกระจังหน้าก็อย่างที่บอกไปเหมือน อาร์ เอ็กซ์ รุ่นที่แล้ว
Lexus
อ่ะขึ้นภาพ
อ่าซึ่งไม่ใช่รุ่นใหม่ก็จะเป็น
อืม กูขึ้นภาพไปแล้ว โอเค
โอเค
ต่อไปมาดูด้านข้างนะฮะ นี่นี่นี่ proudly present มาก นี่คือล้ออลอยที่หลายคนถามหานะครับเป็นล้ออลอยมาจาก
ใช่
Hilux รุ่นส่งออก กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวซึ่งก็เซ็ตเดียวกับเจ้า
ก็
Revo
รีโวอ่ะแล้วดูนะ เส้นสายด้านข้างก็จะเป็นโครเมียมฟรู หลุดขอบนะฮะ อย่างนี้
ที่สำคัญก็คือว่าตัวเส้นสายของ Fortuner ตัวใหม่เนี่ย ในรุ่นที่แล้วมันจะมี
อ่า เป็นเสา
ตัวถังใช่เป็น
เสาเสาซีอันเท่านี้อ่ะ
อันหนาๆเนี่ย มารุ่นใหม่นี้คือเปลี่ยนให้มัน built-in ยาวไปเลย
เออ เขาเขา ตามมากล้องมากล้องมาก็จะเป็นไฟท้าย
มาดูไฟท้ายฮะ
แอล อี ดี เป็นแบบทูบ
ทูบยาวนะ
ทิว
คือดูครั้งแรกเหมือน Toyota Highlander อ่ะให้ดูท้าย ตึ้ง อ่ะ
อืม
ซึ่งจะเป็นอย่างนั้น ที่เด็ดของมันก็คือว่ามันเพิ่มออปชันเข้ามาซึ่ง Ford ก็เอามาแล้ว
ใช่ แต่คันนี้พูดเลยว่าให้มาในเฉพาะรุ่น V แต่รุ่น V นั้นดันมี
มีเกือบจะทุกรุ่นอ่ะ
ใช่ยกเว้นรุ่นเกียร์ธรรมดา
ใช่ อ่ะ เรามาสาธิตกันนะครับโดยคุณหมีจูโม
อ่ะหนึ่ง อ่ะหนึ่งสอง อ่า
โอ้โห มัน Amazing
ไฮโซดีงามตามท้องเรื่อง
เย้
ก็จะเป็น พื้นที่สัมภาระด้านท้ายนะครับ
ครับ คือเบาะแถวสามยังเป็นแขวนอยู่ แต่สามารถเลือกได้ว่าคุณจะแขวนหรือคุณจะวางแบบนี้
อ่า
ก็ได้ อ่า เอาจริงๆอ่ะถ้าใช้แบบเนี้ยมันก็พอแล้ว ไม่ต้องไปแขวนหรอก แต่เว้นเสียแต่ว่าถ้าเกิดจะบรรทุกพวกกระเป๋าเดินทางหรือว่าอะไรอ่ะ
ใช่
ก็ต้องแขวนจริงๆ นะเจ๊ะอีกอย่างหนึ่งคือตัวฝาท้าย ไอตัวฝาท้ายเนี่ยมันเป็นไฟฟ้า มันมีระบบ Jam Protection นะฮะ เอาล่ะ ขอให้โก้สาธิตนะครับ ยืนอยู่เฉยๆ เอามือบังค่ะ บังบนหัว โอเค พร้อมนะครับ นั่นแหละฮะ คือ jam protection คือมันจะ
แล้วก็
มันจะไม่ไม่คืนนะฮะ คือมันจะหยุด
ไม่ไม่แล้วถ้ามูถ้ากดมันก็จะกลับเข้าไปที่เดิม แล้วถ้าปิดก็นี่ไม่มีสองครับ
อ่า อ่า
เห็นไหม
นั่นแหละฮะ
ตามท้อง
เราไปดูภายในกันดีกว่า ว่าเป็นอย่างไร เราก็มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างนะครับ
ครับ ครับผม
ภายในห้องโดยสารของ Fortuner นั้นหลายคนจะคิดว่า เฮ้ยเหมือนเหมือนเป็นการ copy คอนโซลของ
อ่ะ
Revo
รีก็บางคนก็นึกว่าแบบเออเอาก็เอารีโวมาทำใหม่ซึ่งมันก็จริงแต่ว่าเราได้มีการปรับปรุง detail แบบโอ้ย
เยอะ
ก็อย่างที่เห็นเนี่ย
อ่ะ อย่างแรกนะฮะ
ครับ
อ่ะตรงนี้ตรงส่วนที่มันบุหนังก่อน คือถ้าเป็น Revo อ่ะมันจะเป็นตะเข็บ สิบแปด มงกุฎนะฮะแต่อันนี้คือมันดูดีอ่ะ
นะ โอ้ยโคตรฟิน
อยากให้ซูมนะ อยากให้ซูมนะ คือคืออยากให้ซูม
ไม่ต้องไม่ต้องซูมหน้าแต่ว่าไอ้อยากให้มาซูมตรงนะเข็มเนี่ยคือแบบพวกรายละเอียด detail นะตั้งแต่นี่พวงมาลัย
พวงมาลัย
แล้วก็นี่ตรงด้านข้างกับคอนโซลแล้วก็ตรงนี้เป็นตัวเก็บเปิดกล่อง
กลางคอนโซล
cool box นะครับสำหรับไว้แช่เครื่องดื่มแช่น้ำจิ้มไก่แช่น้ำจิ้มสุกี้นะฮะ
แช่ผักสดอะไรแบบนี้
เออแล้วก็แบบหมูสไลด์อะไรอย่างที่ซื้อมาจากโลตัสเอ็กเพรส
มึงก็ tie-in ได้เนาะ
นะครับ
แล้วก็นี่เครื่องเสียงเนี่ยก็ยกมาจาก Revo แต่ว่ามีการเปลี่ยน
รีโว
interface ด้วย
ใช่
มาตรวัดของ Revo ไอ <laughs> กู Revo ได้ไงวะเนี่ยมาตรวัดของ Fortuner เนี่ยจะต่างจาก Revo อยู่เหมือนกัน เพราะว่าจริงๆแล้วเขาโครงมันก็มาจาก Revo แต่ตกแต่งให้หรูขึ้น
ใช่
แล้วก็เป็นเมนูภาษาไทยด้วย
ใช่ครับ
นะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ
อ่า Sigma โฟร์ แล้วก็ระบบ ดี เอ ซี ระบบอ่า วี เอส เอ Off Traction Control
traction traction control อ่า
อ่ามีที่เสียบช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้นะครับ แล้วก็
ใคร อ่าแล้วใครว่าไม่มี start stop ตัวนี้มี start stop ด้วยนะ
มี Start Stop มี Push Start มาให้ด้วย
พวงมาลัยก็ยกมาจาก Revo แต่สิ่งที่เพิ่มมาก็คือ paddle shift
Paddle Shift แล้วก็เป็นลายไม้นน่าจะเป็นลายหินอ่อนสีดำ
ใช่ เอาจริง ๆ นะ paddle shift นี้ก็ยกมาจาก Camry สองจุดศูนย์ Extremo อะไรประมาณนี้
ใช่
แล้วก็พวงมาลัยก็สามารถปรับได้ เดี๋ยวเดี๋ยวสี่ทิศทางโอเค
อ๋อ สี่ทิศทาง แล้วก็เบาะคนขับนะครับ ก็ปรับไฟฟ้าได้
ปรับไฟฟ้าได้
แปดทิศทางส่วนเบาะคนนั่งนั้นก็ปรับธรรมดา
อ่า ครับผม เอนลงได้นะฮะ ไม่ต้องไม่ต้องเล่นขนาดนั้น
นะครับแล้วก็เบาะคอนโซลกลางก็ถือว่าคุณภาพวัสดุหนังเนี่ย พูดเลยว่ามันดีกว่าแคมรี่อะแก
เออ
มันดีกว่าแคมรี่อะคือแบบ
เฮ้ยราคาก็ใกล้ๆกันนะ เอาจริง ๆ
ใช่
แต่หรูกว่า เฮ้ย
รู้รู้สึกว่าคุณภาพวัสดุอะไรอย่างเงี้ยผู้บอกมันมันโอเคกว่าแคมรี่นะตรงนี้ก็จะเป็นกล่องเก็บของช่องปลั๊กไฟ
อ่า
สิบสอง โวลต์รวมถึง
นี่ไงที่ผมบอกอ่ะปลั๊กไฟ
ปลั๊กไฟ สำหรับไว้เสียบหม้อสุกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ เห็นหรือปะเห็นหรือปะที่ผมชี้อ่ะ นั่นแหละ เอาไว้เสียบปลั๊กอะไร
เอา หม้อสุกี้ ทำไมต้องหม้อสุกี้ด้วยวะแบบ
เออ
คือเขาอุตส่าห์แบบเออเอาไว้แบบชาร์จแบตโน้ตบงโน้ตบุ๊กอะไรอย่างงี้
มึงชาร์จโน้ตบุ๊กก็ได้ชาร์จแบตโทรศัพท์ก็ได้นะเว้ย
เออ
เออ แต่แบบ เฮ้ย มึง
ว่า
มึงจะเอาหม้อสุกี้มันกันในรถเลยเหรอ
ก็ต่อพ่วงไง
ไม่ ไม่ก็เข้าใจป่ะเป็นรถครอบครัว ก็สำหรับแบบกิจกรรมครอบครัวอาหารครอบครัวก็ต้องแบบเออเอาหม้อสุกี้
อ๋อ เออ
เอ็ม เค มาต่อกันบนรถอะไรอย่างนี้
โอเค ในความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
พ่อขับไปลูกโดนน้ำสาด <laughs> Happy Tree Friends กันเลยทีเดียวนะ
แล้วก็ไอ้ตรงนี้ที่เก็บแว่นก็จะเป็นไฟ แอล อี ดีนะ
เฮ้ยเฮ้ยดูดูดีมาก
ดูดีดูดี
ดูดี
ดูดีเฮ้ยเปิดเถอะเพราะว่าเดี๋ยวหนังหน้าเราจะไม่สว่างขนาดนั้นเฮ้ยมีไฟตรงนี้ด้วยเว้ยไฟไหนนะเฮ้ยแล้วมีให้ทั้งคู่ด้วย
อ่า อ่า
กิฟเก๋กิฟเก๋ยูเรกาเออ
ดูเลยกัน ส่วนอ่ากระจกมองหลังก็ยังเป็นธรรมดาอยู่ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ Easy Mirror นะจ๊ะ
ธรรมดาอยู่ จ้าแล้วก็อีตรงนี้ก็
แอะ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 
ก็ก็ยกมาจากรีโวด้านบนน่ะก็โดยรวมนะรายละเอียดก็คือว่า มันมีบางส่วนที่ยกมาจากรีโวแต่ตกแต่งให้หรูขึ้นสมราคานะจ๊ะ
ใช่
เออเฮ้ยเรา
ว่าเขาไม่ได้นะพูดเลย
จ้ะเราไปดูเบาะแถวสองกันไป
เรามาอยู่กันที่เบาะแถวสองของ Toyota Fortuner ก็สังเกตจากสีเบาะนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบสีเป็นน้ำน้ำตาลชามัวก็จะดูแบบ ดูแบบดูดูแพงอ่ะ เออ มันเหมือนกับแบบเป็นพวกรถยุโรปอะไรอย่างเงี้ยนะ พวกตะเข็บอะไรแบบ คือมันดูดีแล้วก็นี่ที่วางแก้วแบบ ปึ๊บอ่า แล้วก็เบาะนะครับ ก็สามารถเอนได้แบบ อ่านี่เอนแล้วแบบ
โอ้ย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 
เอน เฮ้ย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 อะไรอะไรอะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย
ฮะ
เฮ้ย
อะไร
เอ็นอะไรเนี่ยไม่ดูเลย ไม่ดูคนด้านหลังเลยเหรอฮะ
เอ้าไปนั่งอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
โอ้ยตั้งแต่แกเปิดบอกว่าเอาละครับตอนนี้อยู่เบาะแถวสองแล้วเนี่ย
อ้าวเหรอ
เออและนี่คือสภาพเบาะแถวสาม
บ้าจริงนึกว่า อ่ะเป็นยังไงบ้าง
เบาะที่เหมาะสำหรับเด็ก โอลี่
เดี๋ยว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 
หืม
แกคือคือเขาอุตส่าห์บอกว่าเขาอุตส่าห์ขยาย พื้นที่เบาะแถวสามไม่ใช่เหรอ
จริงๆอยากให้ตากล้องมาดูอ่ะ
อ่ะอันนี้อันนี้เป็นจังหวะตรงนะถ้ามุดให้นั่งสบายก็ต้องเป็นอย่างนี้
อ่านั่งสบายคือตอนนี้คือเข่าติดอ่ะคือเอาจริงๆนะ
อ่ะแล้วก็ headroom
เฮดรูมอยากให้ถ่าย
สังเกตว่า headroom เนี่ยก็จะมีการเว้าช่องไว้พอดีหัวด้วย
อ่า พอดีหัวนะ ถ้าสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามอย่างผมเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่มันก็ได้นะ
No
ถ้าสูงกว่านั้นอ่ะนั่งแถวสอง นั่งแถวสองไม่ก็นั่งแถวหน้าจะสะดวกกว่า นะฮะ ก็โดยรวมเนี่ยเอ่อแถวสามเนี่ยก็เหมาะสำหรับเด็ก เด็กเล็กอืมมากกว่านะ
ก็ถือว่าก็นั่งสบายระดับผู้บริหารอบตผู้ใหญ่บ้านกำนัน
เดี๋ยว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 เขาอุตส่าห์วาง position ให้เป็น เอส ยู วี ระดับหรูหรูหราฟุ้งฟิ้งฟราวาว high power เก๊กกังอะไรฮะ
เธอแล้วออกออกมาฟอร์จูเนอร์ใครซื้อ
เออนั่นสิ
ใครซื้อ
นั่นสิ
อืม
นั่นสิ เราดูคนข้างหน้าสิฮะ
นะ
ท่านผู้ชมครับ เห็นมีวิญญาณบางอย่าง
อืม
กำลังส่องแต่งหน้าอยู่ เอาไงอะ
น่ากลัวมากๆ เราไปจากที่นี่กันเถอะ
เครื่องยนต์ของ Fortuner เนี่ยเราจะไม่พูดอะไรมากมายเพราะว่ามันเป็นเครื่องยนต์ที่ยกมาจาก
Hilux Revo นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นบล็อก จี ดี
Efficient Boost
มีสามเครื่องยนต์นะครับ ก็จะมี
สองพันแปดร้อย ซีซี
ครับ
อ่า สองพันแปดร้อย ซีซี จะเป็นอ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้า สี่ร้อยห้าสิบ
แรงบิด
นิวตันเมตร
ครับ แล้วก็เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร
อ่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด
สี่ร้อย นิวตันเมตร
ครับ แล้วก็เครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด ลิตร Dual วี วี ที ไอ เบนซิน
หนึ่งร้อยหกสิบหก แรงม้าที่ สอง ร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร
มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ
อัตโนมัติ
หก สปีด พร้อม Paddle Shift แล้วก็เกียร์ ธรรมดา หก สปีด เป็นของรุ่น สองจุดสี่
G
G เกียร์ธรรมดาตัวล่างสุด
อ่าแล้วก็นอกจากนี้ยังมีโหมดไอ้นี่ด้วย Switch ก็คือมี power แล้วก็ Eco
ใช่แล้ว
แล้วก็ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ
ครับ ก็จะมาในชื่อของ Sigma โฟร์
เป็นญาติอะไรกับกล้อง Sigma หรือเปล่าฮะ
ไม่เป็นไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรใดๆ แค่ชื่อเหมือนกันเฉยๆนะฮะเออ
คือ Sigma โฟร์เนี่ยมันเป็นระบบขับเคลื่อนพาร์ทไทม์ของ Fortuner ซึ่งมันก็คือระบบเดียวกับ Revo อ่ะ
Revo ใช่แล้ว
แล้วก็ยังมีระบบความปลอดภัยเยอะแยะมากมายด้วยไม่ว่าจะเป็น
ครับ
วี เอส ซี ที อาร์ ซี
เอ ที อาร์ เอ ที อาร์ ซี อี บี ดี แล้วก็ในระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยก็จะมีระบบตอน
ควบคุมขนาดลงเขา
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าถุงลมนิรภัยเนี่ยในรุ่นเริ่มต้นจะให้มาสามลูก
ก็คือคู่หน้าแล้วก็ถุงลมหัวเข่า และในรุ่น V ซึ่งก็เกือบจะทั้ง line up นะฮะ ก็ให้มาถึง
อ่า
เจ็ดลูก
เจ็ดลูก
ก็จะมีถุงลมด้านข้างและม่านนิรภัยโผล่มาด้วย
เด็ดดวงมาพาแก้ว
ถือว่า จัดเต็ม
และนี่คือทั้งหมดของ All New Fortuner ในวันนี้นะครับผมเราปิดรายการของแท้จริงๆ
ครับ
สรุปราคานะครับผมตัวท็อปเนี่ยหลายคนคิดว่าโอ้ยล้านห้าละประมาณล้านหกแน่ๆ
ล้านเก้าบางคนจะ
เออโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นก็เกินไปนั่นเกินราคามันออกมาอยู่ที่
อัน หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท ล้านหกมีทอนจ้ะ
เฮ้ย
พันหนึ่ง มันก็ถูกกว่าที่คิดนะ
ปะ
ถ้าเทียบกับ option ที่แบบให้มาแบบจัดเต็มจัดแน่นเต็มคันแบบ
ใช่ ณตอนนี้เนี่ยถ้าใครสนใจ Toyota Fortuner ใหม่นะครับผม All New Fortuner New Legend of Pride ขอพูดแบบสโลแกนเขาหน่อย
ครับ เราก็จะได้ไปดูแบบ Official จริงๆที่โชว์รูมไม่มีการต้องแอบถ่ายไม่ต้องไปหาดูรูปในเน็ตไม่ต้องโดน
ไม่มี อืม
อะไรอย่างนี้
เอาละและนี่คือทั้งหมดของรายการ Zonn ในวันนี้ ติดตามกันได้ ตรงนี้เลยแท็บ Follow us ซิงเว็บไซต์ติดตามข่าวสารได้ที่ carside dot net dot th และ Social Network Facebook Twitter Instagram
ครับ คาไซ
ทีมและ
ทีม
YouTube Channel นะครับผม CarsideChannel Subscribe กันด้วยและพูดคุยกับและติดตามทุกความเคลื่อนไหวได้ที่แท็ก
ครับ
CarsideTeam นะครับ
ครับผม
เฮ้ยผู้สนับสนุนรองใจดีวันนี้เฮ้ยมีทั้งเป็นข้าราชการ มีเป็นอสังหาริมทรัพย์
ไม่ไม่ก็คือเข้าใจไหมว่าคือรถสำหรับข้าราชการเราก็มอบให้เขาเลยนะครับ
เออ อ่า
กรมทางลาดทำทั้งปีทำทั้งชาติพังพินาศในวันเดียวไอนีโฮคอนโดติดรถไฟฟ้าสองสายวิ่งแทบตายกว่าจะถึงสถานี
ยาแนวกันรั่วซึมตา ตุ๊กแกเย่จระเข้
ครับ
กันได้กันดีกันทุกอย่างยกเว้นความลับของบริษัทครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ